พี่น้องไข่มันไง โอ้ยหลังหน่วย หลังไข่ ว้า ป๊าด ป๊าดเก็บภาพนิ่งเด้ เก็บภาพนิ่งเลย สวัสดีจ้าวันนี้ก็พาพี่น้องมาเข้าป่าจ้าพี่น้อง ได้ข่าวว่าเห็ดระโงกออกจ้ะ มาจ้ะพี่น้อง ขอจอดรถไว้มึงนี้นะจ้ะ นี่จ้ะเห็ดระโงก <laughs> นี่พอไข่หนึ่งแล้วจ้ะ อยู่โต๊ะท้ายรถพี่น้องถอยรถมาจอดพอดีจ้ะ <laughs> ไปจ้ะเห็นอีกจูมนึงเนี่ยจ้ะอยู่ของพ่อ พี่น้องไข่มันไง โอ้ยหลังหน่วย หลังไข่ ว้า ป๊าด ป๊าดเก็บภาพนิ่งเด้ เก็บภาพนิ่งเลย พี่น้องอยู่ท้ายรถเลยเนาะจ้ะ บ่หันได้อันหอดเข้าป่าพี่น้องเห็ดระโงกแหม่ เก็บแล้วเนาะ ว้า โอเคกันกึก พี่น้อง <laughs> มาแล้วจ้ะ ไปจ้ะไปห้ากันต่อนะจ้าวันเนี้ยมาแล้วมาแล้วไป สำคัญจ้ะ กำลังเป็นไข่พี่น้อง นี่เห็ดผึ้ง อยากเห็ดเห็ดผึ้งมาจ้ะ บ่เห็นเห็ดระโงกเด็กเมื่อกี้นะ
เถา
บ่มาเท้ากำลังแกงเสร็จ เห็ดผึ้งหวานจ้ะ ไป ไข่หนึ่งจ้ะพี่น้อง ไข่วักไงเลยจ้ะ เอ้ย ไปจะหากันต่อจ้า เพาะแมงวันนะพี่น้อง เอ้าเห็ดเพาะอีหลี งกเรื่องดอกหนึ่งจ้ะ ไข่กระเพาะจ้ะพี่น้อง ไข่โอเค สองหน่วยมาแล้ว
เดี๋ยวใช่ไหม
เนาะ โอ้ยจู่มักยัง มันบ่ออกเป็นหมู่เนาะจ้ะ อืมเข้าเจ้ามาไต่เอาพี่น้องเข้ามาช่วย สิได้เล็มๆสิแล้วเนาะจ้ะ สิพอเป็นหมู่คือเพิ่นวะ เห็ดนมกวางนะจ๊ะ ระโงกนมกวาง มากันต่อจ้า มาพึ่งจ้ะพี่น้อง กินข้าวค่ะพอแล้วพี่น้อง มาแต่เว้าเนาะจ้ะ มาแต่เว้ามาแต่เว้า
นี่ โอ้ตูม
พูดนะพูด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  เอาบ่
มันเท่าแล้วนี่
อ๋อเขาเราจะเอา หมูบ่ใหญ่เนาะจ้ะพี่น้อง เห็ดกระตือนขน ขนลายเนาะจ้ะ งามๆจ้า จักอีหยังกินนี่ก็ได้
กิ้งกือนะ
เคยก็จ้ะพี่น้องคนยางเตะเนาะจ้ะ งูเรื่องจ้ะ อืม หมูนี้ได้สี่เนาะจ้ะ
แจ๋วเลย
เบิ่งกระตาเบิ่ง
อืม มันนี้ได้แต่ดอกตูมฮะ
แม่นจ้ะบ่ค่อยออกหลายค่ะจ้ะพี่น้อง อยู่มอๆกันเนาะจ้ะพี่น้อง
โอ้อันนี้เหลือให้กินน้อยนึง
ญาติกันกับกิ้งกือ มีบ่ค่อยให้ละ
ไปยาวไป
อ๋อ
เป็นหมู่เนาะ
โอ้ งามแท้
อืม
หมู่เดียวบ่
แม่น
โอ้โหเสียมตัวเนี้ย
อืม
ลงรถมาก็ได้รถบ่
บ่แม่นเสียมมันพ้อ มันพ้อเองมัน <chuckles> อา มันย่างไปตำมันเนาะ
เห็ดผึ้งจ้ะพี่น้อง มาออกอยู่ข้างทางดอกเดียวนะจ๊ะ สรุปคลิปจ้ะพี่น้องมาเบิ่ง หากันได้ ผู้ละหมูนะจ๊ะมันคนไล่จ้ะพี่น้องคนมาใต้เอาเนาะ เขามาช่วยเขาก็ได้ซ้ำนี้แล้วเนาะจ้า แต่พอได้แกงอยู่เนี่ย ดอกบักใหญ่นะลงรถมาก็ คลิปนี้กับประมาณนี้เนาะจ้า แล้วพอกันไหมคลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีจ้า
เรา เราสิส่งได้บ่
ได้
ถ่ายรูป